สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศเมื่อคืนฝนตก ตกค่อยๆ ดอกละวะ ดินเปียกเบิด คนก็อาการบ่ดี <coughs> ความดันขึ้นว่าจั่ง ให้เช้าก็บ่กินบ่ นี่ทางพี้ก็มี ฝนตกเสย ตื่นขึ้นมา เอาไก่น้อยใส่ซุมไว้กลางเดิ่น ตื่นมาเปียกเบิด <laughs> รู้จักนี่แหล้วว่าฝนสิตก วิง อาการวิงเวียนศีรษะปวดหัว มันสวยสิลองไปอนามัยเบิ่ง มีหมอบ่บุล่ะวันอาทิตย์ ใจสั่น วิง ความดันบ่จัก สงสัยมาดนนะ กิน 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 อย่าวุ่นวายกัน เอาแฮงบ่ได้ ปวดหัวแฮง แอลกอฮอล์คือยังบ่ได้ดื่มปานใด ปวดมา 2-3 อาทิตย์แล้ว แต่มาสองสามมื้อนี่ปวดแฮง สงสัยว่าเจ้าของเป็นความดันเด้อ หัวใจเต้นเร็ว เอ้า เบิด เบิด กิน กิน บ่ไหว บ่ไหว สิไปอาบน้ำ เตรียมตัวไปหาหมอเบิ่งก่อน ว่าสิไปคลินิกก็บ่มีเงิน สั่นเบิดอะ คน ฝนก็ตกเสย ให้มันตกบ่แฮง คือว่าสิหนาว คือฝนตก อุ้ย สั่น